จิตวิญญาณไม่ใช่สิ่งที่เป็นเอกพจน์ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ขัดแย้งกับเชาวน์ปัญญาของพวกคุณอย่างมาก เพราะว่าจิตวิญญาณที่พวกคุณพูดกันว่ามันเป็นของพวกคุณนั้น มันไม่ได้เป็นเอกพจน์ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของส่วนรวมทั้งหมด ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่พูดง่าย แต่เข้าใจยาก ดังนั้นเวลาที่พวกคุณมองเข้าไปในดวงตาของคนอื่น แล้วพูดว่า นมัสเต นั้น ก็เท่ากับว่าพวกคุณกำลังน้อมเอาความเป็นพระเจ้าที่อยู่ในตัวเอง ไปคารวะความเป็นพระเจ้าที่อยู่ในตัวของผู้อื่นอยู่ พวกคุณเคยคิดไหมว่า ผู้คนเหล่านี้ พวกเขาอาจจะมีจิตวิญญาณดวงเดียวกันกับพวกคุณก็ได้ พวกเขาอาจจะเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันกับพวกคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วพวกเขาจึงมีจิตวิญญาณดวงเดียวกันกับพวกคุณด้วย แต่ว่าพวกคุณไม่เคยคิดเช่นนั้นเลย เพราะว่าพวกคุณจะคิดแต่ว่าพวกคุณมีจิตวิญญาณของพวกคุณเองอยู่ ส่วนพวกเขาก็มีจิตวิญญาณของพวกเขาเองอยู่ นั่นแหละคือวิธีคิดของพวกคุณล่ะ เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่พวกคุณจะสามารถทำได้ เพราะว่าถ้าพวกคุณไปรวมเอาพวกเขาเข้ามาด้วยล่ะก็ มันก็จะเกิดปัญหาด้านความสมเหตุสมผลกับสมองที่คิดเป็นแบบที่เป็นเส้นตรงของพวกคุณทันที จิตใจที่คิดแบบเส้นตรงจะมองเห็นว่าจิตวิญญาณของพวกคุณก็เป็นพวกคุณแต่เพียงคนเดียว ซึ่งวิธีการคิดแบบนี้เพียงอย่างเดียวก็ทำให้พวกคุณไม่สามารถที่จะเข้าใจข้อความนี้ได้เลย ดังนั้นสิ่งที่ฉันกำลังจะบอกพวกคุณก็คือ เมื่อไหร่ที่พวกคุณสามารถข้ามสะพานแห่งความเข้าใจของตัวเองมาได้แล้ว พวกคุณก็จะเห็นว่าเรื่องนี้มันไปช่วยขยายทัศนมิติของพวกคุณให้กว้างไกลมากขึ้นไปอีก มันไม่ได้ไปตัดทอนความยิ่งใหญ่อลังการของจิตวิญญาณของพวกคุณลงแต่อย่างใดเลย มันไม่มีจิตวิญญาณไหนเลยที่จะเป็นเอกพจน์ เพราะว่ามันจะเชื่อมต่ออยู่กับส่วนรวมทั้งหมดอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าน้ำซุปแห่งพลังงานที่ชื่อว่าพระเจ้านี้จะอยู่ในน้ำซุปเพียงถ้วยเดียวเสมอ ซึ่งพวกคุณอาจจะเรียกมันว่าสนามพลังงานร่วมก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้แยกตัวเองออกมาจากส่วนรวมทั้งหมดเลย และชิ้นส่วนต่างๆของมัน ถ้าพวกคุณอยากจะเรียกแบบนั้นนะ ก็ดำรงอยู่ในจิตสำนึก ความตระหนักรู้ของมนุษย์โลกแต่ละคน แล้วพวกคุณก็ไปบ่งชี้ว่าส่วนต่างๆเหล่านี้มันเป็นของตัวเอง แต่ว่าอันที่จริงแล้ว พวกมันยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก ปีนี้หลักสูตรการสอนของคู่หูของฉัน จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคุณสมบัติทั้ง 9 ประการของมนุษย์โลก ซึ่งคุณสมบัติ 3 อย่างในนั้นมาจากกลุ่มของจิตวิญญาณ และเขาก็จะพูดถึงแก่นแท้ด้วย ซึ่งแก่นแท้ที่ว่านี้ก็คือ สิ่งที่พวกคุณจะรู้สึกได้เวลาที่พวกคุณเข้าสมาธิในระดับลึก เพราะว่าตอนนั้นพวกคุณจะไปสัมผัสกับแก่นแท้ที่ว่านี้เข้า แล้วพวกคุณก็จะเข้าใจว่ามันคือพวกคุณเอง แต่ว่านั่นไม่ใช่ เพราะว่ามันคือทุกๆคน นั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมพวกคุณถึงได้รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่อลังการมากๆยังไงล่ะ แต่ว่าฉันก็ไม่อยากให้พวกคุณคิดไปว่าเจ้าสิ่งนั้นมันคือสิ่งมีชีวิตแปลกปลอมที่มาอาศัยอยู่ภายในร่างกายเนื้อของพวกคุณหรอกนะ เพราะว่ามันก็คือพวกคุณเองนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันคือพวกคุณที่อยู่ในเวอร์ชั่นที่ใหญ่โตกว่าเท่านั้นเอง เพราะว่าพวกคุณคือพระเจ้า